รายได้มาก รายได้น้อย ไม่ใช่สิ่งสำคัญ เท่าไหร่นะครับ ก็สำคัญอยู่แต่ว่าไม่ใช่สำคัญทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ผู้ที่มี รายได้น้อยนะครับ หากบริหารจัดการ การเงินเก่งนะครับ คือ หรือ management ในเรื่องการเงินดี นะครับ ก็จะทำให้ มีเงิน นะครับ มีเงินเก็บ มีเงินออม นะครับ แล้วสามารถที่จะนำไปต่อ นำไปลงทุน นำไปทำอะไรต่างๆ ให้เกิดผล ประโยชน์ ให้มีผลผลิตเพิ่มขึ้น งอกเงยขึ้น ในเงินจำนวนนั้นๆ แต่ถ้า อีกกลับด้านนะครับ กลับด้าน ถ้าคนมีรายได้เยอะ มีเงินเดือนเยอะนะครับ แต่ว่าใช้ไม่เป็น บริหารจัดการไม่เป็นนะครับ ใช้อย่างเดียว นะครับ หาเงินเก่งนะครับ แต่เก็บเงินไม่เก่ง ออมเงินไม่เก่งนะครับ คนที่พวกนี้นะครับ ก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ใน การที่จะทำให้มีอิสรภาพทางการเงิน ในอนาคต นะครับ ดังนั้น เงินมากเงินน้อยไม่สำคัญ อยู่ที่การบริหารจัดการนะครับ บริหารจัดการ เงินของตนเอง นะครับ ให้ มีประสิทธิภาพประสิทธิผล นะครับ วางมาตรฐานตนเองนะครับ วางมาตรฐานตนเอง อย่าให้ เพิ่มมาตรฐานขึ้นเรื่อยๆนะครับ สมมติมีรายได้ เดือนละ 20,000 นะครับ ตอนนี้เดือนละ 20,000 นะครับ มาตรฐานการใช้ก็อาจจะ ใช้ 10,000 เก็บ 10,000 นะครับ พอเงินเดือนเพิ่มเป็น 50,000 หรือเงินเพิ่มรายได้เพิ่มเป็น 50,000 เนี่ย เราอย่าเปลี่ยนมาตรฐาน นะครับ เป็นใช้ 40,000 เก็บ 10,000 ครับ อันนี้ถือว่า ปรับเปลี่ยนมาตรฐาน จะทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในการเก็บออมเงินในการบริหารการเงินเหมือนกันครับ ถ้าได้ 100,000 บาทต่อเดือนเนี้ยนะครับ ใช้เสีย 80,000 นะครับ ใช้ที่ 80,000 90,000 เก็บ 10,000 เดียว อย่างนี้ก็ทำให้เสียโอกาสนะครับ ในการที่จะมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต ดังนั้น เงินมากเงินน้อยไม่สำคัญอยู่ที่การบริหารจัดการครับ วันนี้พบกันสั้นๆแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ